โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
พบกับ Breaking Now สิบเอ็ดนาฬิกากับประจรชัยครับรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเยือนไทยครับแล้วก็เตรียมเข้าพบพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ ปลัดกระทรวงกลาโหมครับเพื่อหารือด้านความมั่นคงและกระชับความสัมพันธ์ พลเอกเตียนบันนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพลเอกเนียงพาดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยและคณะจะเข้าพบพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อกระชับความสัมพันธ์และหารือด้านความร่วมมือการทหารและความมั่นคงในภูมิภาคระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ องค์กรการกุศลซัมมาริทันเพิร์สครับก็พบชาวอเมริกันสองคนติดเชื้อไวรัสอีโบลา องค์กรการกุศลซัมมาริทันเพิร์สเปิดเผยว่ามีชาวอเมริกันสองคนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเหยื่อไวรัสมรณะอีโบลาในไลบีเรียและกลายเป็นผู้ติดเชื้อเสียเองขณะที่อีโบลากำลังระบาดหนักในแอฟริกาตะวันตกล่าสุดทางการไลบีเรียออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของนายแพทย์ซามูเอลบริสเบน เป็นแพทย์ที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโรคอีโบลาในไลบีเรียตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาครับและเขาก็เป็นแพทย์ชาวไลบีเรียคนแรกที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสอีโบลายังไม่มีหนทางรักษาโดยตัวเลขตอนนี้ผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม คนและฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วกว่า หกร้อยหกสิบ คนครับ ข่าวช่วงต่อไปพบกับตรงประเด็นข่าวเที่ยงครับ